อัปเดตเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสัญญาไว้ว่าจะบอกเรื่องตั้ง mark 5AFE นะครับ พอดีผมประกอบเสร็จแล้ว <coughs> แต่ที่สำคัญคือดูแค่ตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็น mark ตัวนี้ไหมครับ มันจะมี mark 2จุดนะครับ ในสายตัว <coughs> ขับราวลิ้นเราเนี่ยมีสองอันถูกไหมอันที่หนึ่งอันที่สอง ทีนี้ mark เนี่ยมันจะมี mark ตรงนี้แล้วก็ mark ข้างล่างนะครับ ดูชี้ผมชี้ให้ดูนะ เราทำไงก็ได้ครับ ให้เฟืองอ่ะมันตรงกัน แล้วก็ให้เอา mark ล่างเป็นหลักนะครับ ให้มันตรงกันเป๊ะ แล้วต่อไปเนี่ยเราใส่ <coughs> ตัวนี้ที่ผมถ่ายไว้ตอนที่ถอดเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีเห็นไหมไอ้เฟือง ไอ้ตัวนี้อยู่กระเดื่องอยู่ลิ้นอยู่นะครับ ให้เราตั้งผมเอาตัวเค แล้วก็มองทะลุไปเนี่ย มันจะตรงจุดนี้พอดีนะครับ เนี่ยชี้ให้ดูนะครับ แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสูบหนึ่งต้องขึ้นสุดนะครับทำให้ดูแล้ววันนั้นก็คือเอาประแจเบอร์17นะครับ หมุนข้างล่าง มูเล่ข้างล่างนะครับ ตัวเพลา ชาร์ปตัวหลักนะครับ ของเครื่องอ่ะ แล้วก็หมุนเลยนะครับ หมุนให้มัน เมื่อกี้ผมไม่มีคนถ่ายนะครับ เรื่อง ก็คือให้สูบหนึ่งนะมันขึ้นสุดนะครับ สูบเนี้ยนะครับ ให้ขึ้นสุดปุ๊บ แล้วเราจะตั้งตัวนี้ ตั้งเนี่ยก็คือ mark ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจนะครับ มันมีสอง mark mark นี้กับ mark มันตั้งฉากกันอยู่นะครับ เอา mark นี้ให้ตรงกันแค่นั้นเองนะครับ mark นี้ให้ตรงกัน แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือ พอมองไปเมื่อกี้นะครับ มองจากอันนี้ไปปุ๊บ เนี่ย ตรงนี้ปุ๊บมันจะไปทะลุตรงนี้ไปเจอ mark ตรงนี้พอดีนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ ไอการใส่สายพานก็ไม่น่ายากนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ <laughs> ให้มันลงล็อกนะครับ เนี่ยอย่างเห็นที่มีรอย mark ไหมครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ mark นะ น่าจะเป็น ตัว <coughs> ของ โตโยต้านะครับ ที่เขาทำนะ จริงๆแต่ละ mark แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละยี่ห้อรหัสของเครื่องนะครับ ดูที่รหัสของเครื่องนะครับ อย่างไอโตโยต้าหยดน้ำนี่ โซลูน่านี่ก็มีหลายหลายตัวนะครับ มี1,300 1,500อันที่ตัวนี้คือ 5 AFE มันจะมี 5 AFE 4 AFE ทีนี้ 4 AFE เนี่ยมันจะคล้ายๆนะครับ ผมก็เลยเอา mark ตัวนั้น แล้วผมไปเปิดใน direction ของรถอ่ะใน ไฟล์ของ direction ตัวนี้ผม ไม่เจอนะครับว่า mark มันยังไงอะไรไง แต่ผมมาเห็นในตรงเนี้ยมันคล้ายๆกัน ผมก็เลยลองดูแล้วมันก็ติดนะครับ คือผมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เลยนะครับ อันนี้คือเอามาแชร์กันก็คือถ้าเกิดเพื่อนอยากจะซ่อมแล้วก็ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ โทษทีนะครับไม่มีแอดมินถ่ายนะครับ <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้ นะสำคัญที่สุดก็คือพอเรา clean surface หมายถึงว่าไอ เอาประเก็นเนี่ยออกปุ๊บเนี่ยถ้าประเก็นแตกหรือประเก็นอะไรเนี่ยมันจะโอ้โห สกปรกเลยนะครับตันด้วยอะไรด้วยเราล้างให้หมดนะครับเอาแล้วก็เอาของเก่าออก ตรงนั้นสำคัญนะครับต้องมีปั๊มลมในการฉีดไล่น้ำไล่อะไรออก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าในกรณีน้ำเข้าเยอะจนน้ำมันเครื่องเป็นสีกาแฟเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องแกลลอนนึงก็400กว่าบาทนะครับ แล้วก็ ถอดนะครับที่ผมบอกไป ก่อนหน้านี้ก็คือเบอร์14ท่อไอเสียนะครับเบอร์12ชุดหัวฉีดแล้วก็เบอร์12ปั๊มน้ำหม้อน้ำครับ แล้วก็ไดชาร์จนี่เบอร์14แล้วก็ตัวล็อกเบอร์12ถอด ทีนี้ถ้ามันติดตรงไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเรามาถอดไอตัวน็อตฝาสูบถูกไหมน็อตฝาสูบเนี่ยมันจะเป็นตัวหัวจีบนะครับ เบอร์10ฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวนี้ นะครับเนี่ยใช้ประแจ เบอร์10แต่ว่าเป็นหัว12จีบนะครับแต่หัว12จีบเนี่ยเราใช้กับ6 6 6จีบได้นะครับแบบเนี้ย แล้วขันดีด้วยนะครับ ผมพลาดก็คือครั้งก่อนเนี่ยน่าจะประกอบเนี่ยถ้าประกอบหลายคนมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มีน็อตตัวหนึ่งขาด คือน็อตเนี่ยมันประกอบผิดนะครับ เนี่ยเป็นน็อตไอ้ ยึดฝาครอบวาล์วนะครับ แต่ไม่เป็นไรอย่างผมเนี่ยผมคิดคือตัวนี้ปุ๊บมันก็ยึดตัวนี้ถูกไหมเรายึดน็อตตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มันไม่แน่นก็จริง แต่เนี่ยมันจะมียึดอีก3จุดแต่ผมลองดูก่อนถ้ามัน เกิด อันนี้นี่อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่หัวถูกไหม มันน่าจะโอเค แต่เราก็ทำยังไงให้มันอยู่แล้วก็ยึดฝาครอบวาล์วเรา แต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องบ่งน็อตออกนะครับมันมีเทคนิคการบ่งอยู่เดี๋ยวอันนั้นไปหาดูเอาเองนะครับใน YouTube ก็มีนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็เสร็จพอวางฝาเสร็จไอใส่ปากเกนนะทากาว วางฝาเสร็จนะครับ แล้วก็ไล่ประกอบเนี่ยชุดปั๊มน้ำหัวฉีดแล้วก็ใส่น็อตนั่นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยขันอีกทีนึงเราขันฝาสูบก่อนนะครับ ครับขันแบบนี้นะ จริงๆมัน <laughs> ไม่มีคนถ่ายวิดีโอนะครับขันนี่ นี่แล้วก็นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นะครับ เข้าไปดูในเน็ตก็ได้นะครับโซลูน่าหยดน้ำเครื่อง 5AFE มีตัวมี detail เรื่องการขันฝาสูบ แล้วก็แรง torque ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช้ประแจ torque ใช้ตัวนี้แหละ นะครับ โดยขันสองรอบ เพราะผมเคยใช้ได้ปีกว่านะครับ แต่ประเก็นมันไม่ดีไงประเก็นมันแตก นะครับ แต่ถ้าประเก็นของแท้เนี่ย1,100พันกว่าๆเลยแหละ นะครับ มันอยู่นานอยู่เป็นสิบสิบปีนู่น นะครับ ถ้าในกรณีมันน้ำดันนู่นนี่อะไรเนี่ยนะครับคือมันเป็นเกิดจากไอ้ประเก็นรั่วแล้วน้ำมันซึม นะครับ น้ำไม่ใช่น้ำซึมนะ pressure ในกระบอกสูบอะมันแรงใช่ไหมมันก็จะมาดันน้ำหม้อน้ำเรา ดันระบบความร้อนเรา แล้วก็ทำให้หม้อน้ำ หรือปั๊มน้ำอะไรเนี่ยมีตัวพ่วงกี่ตัวกี่ตัวมันก็จะเจ๊งไปครับ หม้อน้ำก็เปลี่ยน ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ ก็คือตั้ง mark นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่ง ให้ไอตัวสองตัวเนี้ย มันเป็น mark ที่ เหมือนตั้งฉากกันอยู่ครับ มี mark ตัวเนี้ย เอา mark ตัวนี้ตรงนะครับ mark ตัวนี้ตรงปุ๊บ แล้วทีนี้มองจากมูเล่ตัวนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ ให้ตัวเนี้ยมันตรงกันแค่นั้นเอง นะครับ น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรก็มาทักมาถามแล้วกันนะครับ ผมทำได้นะครับ เพราะว่าทำหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องใจร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใส่ผิดปุ๊บเนี่ยตัวนี้ไม่พังนะครับ 5AFE ตัวนี้ไม่พัง แต่ผมดูในเน็ตเนี่ย บางคนบอกพังนะ อันนั้นก็ ผมเชื่อว่ามันไม่พังมันโดนแล้ว ผมประกอบผิดครั้งนึงแล้วนะครับ รับรองไม่พังนะครับ แต่ก็ไม่ติด นะเคลื่อนนิดเดียวก็ไม่ติดนะครับ เคลื่อนเฟืองหนึ่งก็อาจจะติดแต่มันจะ ไม่มีแรงมั่งอะไรมั่งนะครับ อันนั้นข้อเสียของตั้ง mark ไม่ตรงไปดูกันเอาเองนะครับ แต่มันไม่ยากนะครับ ก็เอาเนี่ยจุดสองจุดเนี่ยมันตรงกันแค่นั้นเองเฟืองจะยากอะไร นะครับ แล้วก็ล็อกไล่ล็อกเบอร์10ล็อก แกนเพลาลิ้นเนี่ยครับ ส่วนศัพท์ ทางเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกก่อนนะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษเนี่ยผมรู้หมด แต่ถ้าพูดภาษาไทยนี่อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ แต่ซ่อมได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องหัวฉีดเรื่องอะไรนี่ก็โอเค ระบบไฟนี่ผมก็โอเคนะครับรู้เรื่องหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวก็คือผ่าเครื่อง ตรงนั้นยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ ถ้าในกรณีแบบนั้นก็คงต้องปรึกษาทางอาจารย์ต่างๆนะใน YouTube ในอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอแชร์แค่นี้นะครับ เพราะสัญญาแล้วว่าจะแชร์นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำโอเค ขอบคุณมากครับ